สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยว วันนี้ผมกำลังจะออกไป ช่วยน้องหมากับ แจมแล้วก็ซุปนะครับ เดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่าปกติเวลาเราออกไปช่วยหมาอุปกรณ์ที่จำเป็นมีอะไรบ้างแน่นอนมันต้องมีกล่อง ไหนน้องแจมถืออะไรมาบ้าง
เกาะปาก
กรอบปาก
ใส่จูงแล้วก็ผ้าสำหรับจับ
ใส่จูง
แล้วก็ ถุงมือจับกันน้องหมากัด
ซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าหมากัดอ่ะไม่เข้าแต่เจ็บ ไม่รู้ว่าวันนี้น้องเป็นหมา ที่ดุหรือเปล่านะ เห็นบอกว่าสภาพน้องแย่มากก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า น้องเป็นยังไงบ้างนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับพี่ผมใกล้ถึง บิ๊กซีแล้วนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวน้องออกไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้องนำทางไปนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ไหนเอ่ย
แบบเชือก กัดไหมคะ
ไม่กัดไม่กัด
ไหนฮะ
นั่นไง
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god แจม แจมพิทบูนี่ พิทบูเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว
ไปเที่ยวไหมไปเที่ยวกัน
ให้แจมนี่
เที่ยวกันไปเที่ยวกันค่ะคนเก่ง
เขาทิ้งไว้นานหรือยังครับ
โอ้ยว่ายังไง
โอ้โหแรงเยอะแรงเยอะแรงเยอะ ได้อยู่เนาะ นี่ไหนอ๋อ
คุณพี่ไม่ข้ามไม่ออกไป
มาตรงนี้มาดูสภาพคร่าวๆกันมา โอ้ตายตาย
รถ ยังได้ยินเสียงนึกว่ารถของใครมาคะ วี
เท่าที่ดูเนี่ย อันนี้เป็นขี้เรื้อนปะ
ไม่แน่ใจต้องไปให้หมอเขาตรวจดูอีกทีนึงว่าเป็นไหมแต่ดูมีหมัด
แจม
มีหมัดใช่ไหม หมัด
มัดเต็มไปหมดเลย
ไม่เห็นอะไรผิดตัว
อาบน้ำได้ปะ
ดีนะ มันก็อาบได้ แต่ว่าต้องให้หมอดูเพราะว่าถ้ามันเป็นแบบแผลแบบที่เป็นแผลเลย
อยู่แบบนี้มากี่เดือนแล้วเหรอครับพี่
รู้สึกดีใจ
<laughs> ดีใจ อ๋อหลายเดือนแล้ว แต่ว่าพี่ก็แบบคอยให้อาหารอยู่ใช่ไหมคือเขามาเช่าอยู่ตรงนี้เหรอฮะ
อืม
อ๋อเราก็ย้ายไป
แล้วก็ทิ้งหมาไว้
ทำหมันหรือยังนะเนี่ย
ยัง
พิทบูนี่ใช่ไหมฮะพิทบู
แต่ไม่กัดนะครับ
เอาอีกแล้ว พิทบูอีกแล้ว
คนเลี้ยงพิทบูลแล้วทิ้ง
เจอบ่อยมาก เจอบ่อยมาก ไปไปไปพี่
พี่เปิดประตูหลังให้หน่อย
ก็จากที่พี่เขาเล่าเมื่อกี้นะครับ ก็คือ เป็นน้องหมาที่ มีคนมาเช่าบ้านเขานะครับ เนี่ยครับ เป็นเหมือนกระต๊อบ แล้วก็ ทิ้งไว้นะครับ ไม่เอาไปด้วย ไป
ไป โอเค
เต็มไปหมดเลย
เก่งมากนั่งเลยลูกนั่งเลย ครับผม
เขาก็ทิ้งไว้แล้วก็ไม่เอาน้องไปด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนพี่ที่ เขา เป็นเจ้าของ ที่ให้เช่าที่เนี่ย เขาก็ ให้อาหารน้องอยู่นะครับ ดูค่อนข้าง friendly เลยนะ เอาไปละไมเลยใช่ไหมโอเค
ไปสวัสดีครับ
มันไปตรวจแล้ว
เก่งมาก
ไป ถ้าทุกคนอยากจะ support พวกเรานะครับ สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่ม subscribe ให้พวกเรานะครับ Happy Doggo Thailand นะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเราออกไปช่วยน้องหมาได้อีกหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมทุกคน
กระจ่องมากเลย
ลงได้ลงได้
ก็บอกเลยว่า สภาพสะบักสะบอมสุดๆเลย ขึ้นไปชั่งก่อนไป
รอเลขขึ้นก่อน เดี๋ยวต้องรอก่อนนะ รอก่อนครับ
ให้คุณหมอตรวจร่างกายก่อนนะครับ แต่เท่าที่ผมดูเมื่อกี้ก็ ผิวหนังอักเสบมากๆเลยนะ แล้วก็มีหมัดเต็มตัวไปหมดเลยก็ น่าจะไม่ได้รับการดูแลมาสักพักแล้วนะครับ น่าสงสารนะ มีคนเลี้ยงพิทบูลแล้วปล่อย ทิ้งแบบนี้เยอะมากเลยนะ ไม่น่ารักเลยนะครับ น้องมันช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ โอเค แต่น้องดูเป็นหมา friendly นะ น่าจะแบบ นิสัยน่ารักอยู่เลย เพิ่ง <laughs> แม็กซี่เพิ่งย้ายบ้านไปเองก็ได้พิทบูมาใหม่อีกตัวแล้ว โอเค
ให้รายละเอียด
ครับ
อันนี้จะเป็นผลเลือดน้องแล้วก็ประเมินคร่าวๆก็เป็นพยาธิเม็ดเลือดนะคะ
คร่าวๆเป็นอะไรบ้างอะครับ พยาธิเม็ดเลือด
มีโลหิตจางค่ะพวกตับไตยังโอเคอยู่นะคะแล้วก็ผิวหนังก็มีเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย
จาง อือฮึ โอเคครับ
ในหูด้วย แล้วก็เป็นตาแห้งด้วย
โอเคครับ ไปเจ้าหนู เดี๋ยวพี่พาไป Happy Doggo นะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว
ฉันว่าฉันไม่ไหว
มาถือ อย่าเลยหนึ่งสองสาม โอ้โห
โอเค เดินต่อได้
ไป มันไม่ดุ มาลูกมา ไป เอาเฮ้ยไปทำอะไรเนี่ย งงใคร เข้าไปก่อนเลย โอ้ยฝนตกอ่ะ ขึ้นไปครับ ไม่ออกนะ มันจะ ฮัลโหล แปลกเนาะว่าน้องหมาที่โดนทิ้งไว้ มักจะเป็นน้องหมาที่ ดูนิสัยดีตลอดเลยอะ เนี่ยเป็นพิทบูเหมือนกันนะ แต่ว่า friendly มากเลยอะ เอ้ามันก็รู้สึกดีเหมือนกันนี่นา ใช่ไหม ไม่ได้อาบน้ำมานานแค่ไหนแล้วครับ อาบแล้วนิ่งเหมือนในนี่เลย แม็กซิมัส เหมือนย้อนภาพแม็กซิมัสมาใหม่อีกรอบ
แม็กซิมัสกระจ่านี่แหละ
ได้อาบน้ำแล้วน้องน่าจะรู้สึกดีขึ้นเยอะนะเพราะว่า ดูสินิ่งเลยนะครับ ก็งงเหมือนกันนะว่าน้องหมาตัวที่เราไปเจอแล้วโดนทิ้งให้เป็นแบบสภาพอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะ จะเป็นน้องหมาที่นิสัยน่ารักเกือบทุกตัวเลยนะ ปกติหมาบางตัวเขาไม่ชอบอาบน้ำนะครับมา อาบน้ำให้เขาอย่างงี้เขาอาจจะรู้สึกแบบ ก็ดิ้นไปดิ้นมาแต่วันนี้ก็ โอ้ ชอบเหรอครับ นั่นแหละครับ คิดว่าอาจจะต้องใช้เวลา แม็กซิมัสอยู่กับเราประมาณกี่เดือนนะถึงจะกลับมาหล่อขนาดนั้นอะ
เดือนกว่าไหมเกือบ2
2-3 เดือนอะ2 เดือนได้นะ ก็เจ้าไดซ์นี่ก็น่าจะพอๆกันนะใช้เวลาประมาณนึงเลยแหละ เพราะว่าขนน้องก็คือ แม็กซิมัสยังไม่เป็นแผลใหญ่เยอะขนาดนี้เลยนะ
ใช่แม็กซิมัสแค่แดงกำลังเริ่ม
กำลังเริ่มอันนี้คือถ้าสมมติว่าทิ้งไว้นิดนึงอ่ะจะเริ่มเป็นแผลแบบก็โชคดีนะที่เจอก่อนไม่งั้นอาจจะเละวันนี้นะครับ อย่าทิ้งน้องหมากันเลยนะครับ น้องหมาเขาเป็นสัตว์ที่ เขามีความรู้สึกเหมือนเรานะ อันนี้ผมพูดได้จริงๆเลย เพราะว่าทำงานอยู่กับน้องหมามาตลอดนะ ความรู้สึก รักเจ้าของความรู้สึก ผูกพันเนี่ย น้องหมาเขาเหมือนคนเลยนะครับ เขามีความรู้สึกนึกคิดนะครับ การไปทิ้งเขาไว้อย่างนั้นเขาก็ เสียใจใช่ไหมเรา โอ้พูดแล้วมันเศร้าใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรนะ ครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตามพวกเราได้ใน Happy Doggo Thailand ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะกลับมาอัปเดตให้ดูใหม่ว่าเจ้า Dice สวยขึ้นแค่ไหนนะ สวยเลยหล่อ จะหล่อขึ้นใช่ไหมครับเราอะ
อันไหนคะ
เฮ้ยอันนั้น
Pick this one.